สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดู น้องแมวกินข้าวค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ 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 มาอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ มาอีกสองตัวแล้วค่ะ เอามากินเลยลูกมากินเลย ข้าวอร่อยไหมคะ ข้าวอร่อยไหมคะ กินเลยลูกกินเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องแมว ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาเบิ้งน้องแมวกินข้าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อข้าวคลุกปลาทูค่ะ อร่อยไหมลูก กินข้าวคลุกปลาทูค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ FC ขานี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแมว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 มากินข้าวลูกเร็วแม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 วมาเร็วมาเร็วมาเร็วแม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 วโอ้ขาเป็นอะไรนะ ขาเป็นอะไรลูก หมาน้อยกัดเหรอ กินข้าวลูกกินข้าว กินข้าวแล้วคนเก่งแล้วกินข้าว ตัวนี้ขาเป็นอะไรนะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ มาแล้วเจ้าตัวกระเปียกออกมาแล้ว ตัวกระเปียกออกมาแล้วค่ะ ตัวกระเปียกออกมาแล้วค่ะ ตัวกระเปียกมากินน้ำค่ะ ดูตัวกระเปียกกินน้ำ น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ FC ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ